มาแล้วครับผม สวัสดีครับวันนี้อาจจะมาช้านิดนึงนะฮะ ใครที่ทาน มื้อเย็น นะเลทเหมือนผมนะครับ ก็เข้ามาทานพร้อมๆกันได้เลยนะครับ วันนี้อย่างที่ตามหัวข้อเลยครับ ก็คือมาแนะนำนะครับการทานปูนะหรืออาหารทะเลเนี่ยนะครับสำหรับคนที่ไม่กล้าทานอาหารทะเลกลัวคอเลสเตอรอลนะครับ กลัวที่จะทำให้ไขมันไปอุดตัน หรือในกรณีของคนไข้ไตเสื่อมไม่กล้ากินอาหารทะเลเลยเนี่ย เดี๋ยวเรื่องประเด็นนี้เนี่ยผมจะมาคุยกันอย่างละเอียดเลย แต่ก่อนอื่นครับ ก่อนที่จะทานนะ ผมก็ทานถั่งเช่าก่อนนะครับ ตัวถั่งเช่านะครับ ของผมทาน2เม็ดนะครับ เมื่อเช้าผมทานไปแล้ว1เม็ดเนาะ ก็ ทาน2เม็ดนะครับ ก็ขอทานเป็นแคปซูลนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะ ไม่ได้แกะชงดื่มเหมือนครั้งแรกนะครับ โอเคครับ ก็ก่อนที่จะเริ่มทานนะครับ ผมก็พูดก่อนว่าอาหารทะเลหรือปูนะ วันนี้เน้นปูเลยจะเห็นว่า นะ ก็จัดปูนะเป็นปูนึ่งนะครับ เป็นปูนึ่ง นะ ก็น่าทานมากนะครับ ถ้าเป็นอาหารทะเลสดๆนะครับ แนะนำให้ทานได้นะครับ เพราะว่ามันมีคุณประโยชน์เยอะมากเลยนะ สารอาหารต่างๆนะ มีอะไรบ้างนะ ตัวหลักเลยที่ร่างกายต้องการนะครับ ก็คือไอโอดีน นะ 2ก็คือมีธาตุเหล็กสูง นะครับ 3 มีสังกะสี เดี๋ยวเราจะมาพูดกันครับว่าแต่ละตัวมีความสำคัญต่อร่างกายอย่างไร และถ้าเกิดขาดเนี่ย อันตรายมากเลยทีเดียวนะครับ คนส่วนใหญ่ที่เป็นเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่ติดตามผมอยู่เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงหรือมีความ กังวลในเรื่องของไตเสื่อมนะครับดังนั้นผมอาจจะโฟกัสในเรื่องของไตเสื่อมมากหน่อยนะครับ คนที่ไตเสื่อมนะครับ ก็คือค่าการทำงานของไตเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าเกิน 50% จะย้ำเลยว่ายังทานอาหารได้ ทุกชนิดแต่จะต้องเป็นอาหารที่ทำสดใหม่ ไม่ใช่อาหารแปรรูป ไม่ใช่อาหารหมักดอง นะ เราต้องแยกประเด็นตรงนี้ให้ได้ก่อนนะว่า อาหารหมักดองมีอะไรบ้างเนี่ยเราต้องเลี่ยง แต่ผมก็จะเนี่ยครับจะเอาอาหารต่างๆมานะเพื่อให้เราได้รู้ได้เป็นตัวอย่างนะเป็นเกณฑ์ตัวอย่างว่าเราทานอะไรได้บ้างนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นปูอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นปูสดเอามานึ่งนะครับ เอามานึ่ง เอามาเผาเอามาย่าง แต่ถ้าเป็นปูดองของหมักของดองทานไม่ได้ถูกไหมครับ นั่นแหละ ดังนั้นทานไม่ได้ หรือถ้าเป็น พวกน้ำจิ้มนะครับพวกน้ำจิ้มโอเคเราทานอาหารทะเลแต่การทานน้ำจิ้มเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึง นะก็อาจจะเป็นน้ำจิ้มที่เราจะต้องทำเองนะเราก็จะใส่พวกพริกป่นนะครับพริกสับนะ พวกมะนาว นะครับพวกมะนาวกระเทียมใส่ได้นะครับก็จะกลายเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดระดับหนึ่งแต่ว่าอาจจะใส่น้ำปลาได้ไม่มากนะครับรสชาติมันก็อาจจะ ไม่เหมือนกับดั้งเดิมนะที่คนทั่วไปทานแต่อย่างน้อยมันก็เพิ่มรสชาติแล้วก็ ทำให้เราการเบื่ออาหารเนี่ยน้อยลงนะครับ ดังนั้นอาหารทะเลโดยเฉพาะวันนี้ครับปูนะครับ ทานได้แน่นอนนะครับกรณีของคนไข้ไตเสื่อมที่มีค่าการทำงานของไตเกิน 50% นั่นก็คือขั้น3นะขั้น3ขึ้นไปนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับก็ รู้สึกดีใจมากก็คือพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์ท่านหนึ่ง นะฮะ ได้ไลน์มาบอกครับว่าไปตรวจค่าไตมาแล้วนะจากไตเสื่อมขั้น2ตอนนี้ไตเสื่อมเป็น 100% แล้วก็คือค่าการทำงานของไตเนี่ยทำงานปกติแล้วนะครับค่าไตเกิน 100% แล้วนั่นเองนะทานไป2เดือนนะก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญนะครับกับพระอาจารย์ท่านนี้ด้วยนะก็ผมก็ยินดีมากครับที่ได้เห็นสุขภาพของแต่ละท่านเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆค่าไตดีขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ บางท่านอาจจะยังกังวลอยู่นะผมยัง ยืนยันครับเป็นกำลังใจให้ว่าค่าไตยังดีขึ้นโดยเฉพาะว่าค่าไตที่ขั้น3ขั้น2ขั้น1เนี่ยฟื้นได้ไม่ยากเลยครับใช้เวลา 1-2 เดือน ฟื้นได้ นะครับแต่เราต้องรู้ประเด็นปัญหาก่อนว่าร่างกายเราเป็นอะไรก่อนนะครับใครเป็นเบาหวานเราก็ต้อง แก้เบาหวานให้ถูกจุด นะครับอย่างพระอาจารย์ที่ได้ส่งข้อมูลมาว่าไตดีขึ้นเนี่ยนะครับท่านฉีดอินซูลินนะฉีดอินซูลินเนี่ยนะครับเช้า16นะครับเย็น14ฉีดเยอะนะครับรวมวันหนึ่งเนี่ยก็คือ30นะครับ30ซึ่ง ถ้าฉีดทุกวันลองคิดดูครับว่าสารเคมีตกค้างไหมอินซูลินตกค้างไหมแล้วการดื้ออินซูลินมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆปริมาณการฉีดอินซูลินจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วไตเราจะไม่เสื่อมได้อย่างไรนะครับแต่ถ้าเราแก้ถูกจุดเราแก้เบาหวานได้อินซูลินเราลดลงได้เพราะน้ำตาลในเลือดเราน้อยลงนะครับ เราเช็คน้ำตาลไปเรื่อยแบบนี้ครับลดการฉีดอินซูลินตามไปด้วยไตก็จะฟื้นได้นะครับนะ เนี่ยครับ พระอาจารย์พนาดร
ขออนุญาต
นะครับขออนุญาตนะครับ อาจจะ โอเคเนี่ยนะครับก็คือพูดคุยนะส่งข้อมูลมาวันนี้เลยนะครับก็ ดีใจครับดีใจแล้วก็อยากให้เป็นกำลังใจให้กับท่านอื่นๆด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ไตเสื่อมมากเกินไป ก็อาจจะต้องใช้เวลามากกว่า นะครับที่ผมยกตัวอย่างไปนะครับ ดังนั้นโอเคแหละนะถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราไตเสื่อมแต่เราแก้ได้เร็วได้ทัน นะครับไตก็ฟื้นได้นะไตก็ฟื้นได้นะครับแต่ถ้าเราปล่อยปละละเลยเป็นขั้น4ขั้น5เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาอันนี้เราก็ต้องยอมรับนะครับเราก็ต้องยอมรับว่าเราก็ต้องมีความพยายามมากกว่าคนอื่น นะอ่ะโอเคทีนี้ ผมก็ ทานปูนะครับตัวปูนะเห็นไหมควรจะเป็นปูสดนะครับเอามานึ่งเนาะ ถ้าเกิดว่าคนที่กลัวไขมันนะครับก็อาจจะเลี่ยงพวก น้ำมันพวกผัดพวกอะไรเงี้ยเราก็เลี่ยงไป นะครับ เราใช้ปูเผาปูนึ่งดีกว่านะครับเราก็ทานนะ น้ำจิ้มอย่างที่บอกครับนะเราก็ถ้าเกิดว่าใครที่ อยากทานก็จิ้มน้ำจิ้มน้อยๆหน่อย นะครับนะ อร่อยมากนะครับ ขออนุญาตทานผักนะครับ ผมได้พูดค้างไว้ว่า อาหารทะเลหรือว่าปูพวกนี้นะครับ มีความกังวลคนส่วนใหญ่จะมีความกังวลเรื่องของคอเลสเตอรอล ใช่ครับว่าอาหารทะเลเนี่ยจะมีคอเลสเตอรอลสูงโดยเฉพาะหอยถูกไหมครับปูนี่ก็มีคอเลสเตอรอลสูงแต่ว่าเราอย่ากลัวคอเลสเตอรอลจนเกินไปนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคอเลสเตอรอลเนี่ยร่างกายสร้างขึ้นมาเองได้ด้วยนะ และทำไมร่างกายสร้างได้ล่ะเพราะมันมีประโยชน์ครับคอเลสเตอรอลเนี่ยมันมีประโยชน์แต่ ทุกๆอย่างครับในร่างกายควรที่จะมีความพอดีมีไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไป นะครับ ดังนั้นเรื่องของคอเลสเตอรอลเราอย่าไปเกรงกลัวมากนัก นะเราสามารถที่จะพิจารณาได้ครับว่าไขมันเลวของเราเนี่ยมันมีเท่าไหร่เราดูจากผลเลือดได้ นะครับแล้วก็เอาจริงๆเนี่ยนะครับคอเลสเตอรอลเนี่ยมันจะอันตรายก็ต่อเมื่อเรา มีการอักเสบของหลอดเลือดเยอะก่อน นะครับ แล้วคอเลสเตอรอลเนี่ยมันจะไปพอกหลอดเลือดให้หลอดเลือดอาจจะตีบได้ นะครับแต่ถ้าเกิดคอเลสเตอรอลสูง นะครับและเรามีไขมันดีเยอะแบบนี้ไม่ได้เป็นอันตราย นะครับเพราะว่าคอเลสเตอรอลของเราจะไม่ได้ไปพอก ที่หลอดเลือด นะครับมันก็จะไปซ่อมแซมส่วนสึกหรอส่วนอื่นๆแต่จะไม่ทำให้หลอดเลือดตีบ นะครับและคอเลสเตอรอลก็มีหน้าที่ทำให้ฮอร์โมน นะครับในร่างกายของเราทำงานปกติด้วย นะครับ และอีกตัวหนึ่งครับในอาหารทะเลที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการทำงานของฮอร์โมนได้ดีก็คือไอโอดีนครับผม ซึ่งเราก็ทราบกันดีครับถ้าเราไม่ทานอาหารทะเลเลยเราขาดไอโอดีน นะ ทำให้ร่างกายขาดไอโอดีนเกิดอะไรขึ้นครับเกิดมีปัญหาเกี่ยวกับไทรอยด์ นะหรือคอพอกนั่นเอง นะ ถ้าไทรอยด์มีปัญหาร่างกายก็มีการทำงานเผาผลาญผิดปกติ ถูกไหมครับ ร่างกายผิดปกติแน่นอนนะและที่สำคัญครับไอโอดีนนะ อาจจะทำให้นะครับ พิการทางสมองได้เพราะว่าไอโอดีนเนี่ยนะครับ ช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบประสาท ดังนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่ามีอาการชา มีระบบประสาทที่ช้าลงนะมีอาการนอนไม่หลับนะครับสมองช้านะทำอะไรก็รู้สึกว่ามันหลงหลงลืมลืมเนี่ยนะลองมาเช็คดูครับว่าเราเนี่ยขาดไอโอดีนหรือเปล่าเราไม่ได้ทานอาหารทะเลมาเลยหรือเปล่านะครับและด้วยคนไตเสื่อมไม่กล้าที่จะทานเกลือ พอไม่กล้าทานเกลือเกลือที่มีไอโอดีนก็ไม่ได้อีก นะครับดังนั้นขาดไอโอดีนรุนแรงก็ส่งผลให้ อย่างง่ายๆสังเกตคืออาจจะนอนไม่หลับนะครับ อาจจะนอนไม่หลับเพราะว่าเกี่ยวข้องกับระบบประสาทระบบสมอง นะ ทำยังไงก็ไม่หลับนะครับนอนไม่หลับติดต่อกันร่างกายทรุดโทรม นะฮะ ซึ่งผมก็เคย ไป เล่าให้ฟังเลยว่าก็มีคนถึงขั้นว่าจะต้องไปฟอกไตฉุกเฉินกันเลยทีเดียวนะครับ สวัสดีครับคุณวาวานะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาทักทายสวัสดีกันนะครับ คนที่เข้ามานะครับถ้ามีคำถามมีอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะมา ตอบนะครับแล้วก็มาพูดคุยในประเด็นที่ต้องการนะครับ แล้วก็ผมก็จะมาพูดเรื่อยๆแหละนะในเรื่องของสิ่งที่ผมจะเตรียมมาแล้วก็คิดว่ามันสำคัญต่อทุกๆท่านนะครับ พูดถึงไอโอดีนจบไปแล้วนะครับต่อมาคือธาตุเหล็กครับนะธาตุเหล็กนะธาตุเหล็กก็สำคัญมากเพราะว่ามีส่วนทำให้นะครับ ป้องกันการเกิดโลหิตจางหรือเลือดจางนั่นเอง ซึ่งคนไข้ไตเสื่อมหนักๆนะขั้น4ขั้น5เนี่ยมีปัญหามากครับนะ เลือดเริ่มจางมากขึ้นมากขึ้นละเปอร์เซ็นต์เลือดแดงเริ่มน้อยลง นะครับ ก็จะเห็นว่า หมอก็จะให้ยาพวกเพิ่มธาตุเหล็กนะเพิ่มโฟเลตนะเพื่อให้ร่างกายผลิตเม็ดเลือดแดงให้มากกว่าเดิมนะครับคุณวาวาถามว่าถ้าเป็นหอยดองไตระยะ3ทานได้ไหม นะครับ อย่างที่บอกไปครับถ้าถึงขั้นระยะ3แล้วเนี่ยเรื่องของหมักของดองเลี่ยงได้เลี่ยงเลยครับ นะฮะ เลี่ยงดีกว่านะครับอาจจะฟื้นไตให้ขึ้นมาเป็นขั้น2นะครับขั้น2ก็คือมีค่าการทำงานของไตเกิน 60% นะครับอันเนี้ยก็นานๆทานได้แต่ทานก็อาจจะทานได้เล็กน้อย นะครับอาจจะทานได้เล็กน้อยทานมากก็ไม่ดีนะอาการอาจจะกำเริบได้ นะครับของหมักดองนะ เลี่ยงได้ดีกว่านะครับแต่ถ้าขั้น1นะขั้น2อ่ะก็พอทานได้นะครับแล้วก็พยายามติดตาม สุขภาพโรคประจำตัวที่เกิดขึ้นเนี่ยว่า มันทรุดหรือเปล่านะครับพยายามสังเกตตัวเองนะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เราก็ไม่ค่อยอยากจะออกไป โรงพยาบาลเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้ บุคลากรทางการแพทย์ก็ทำงานค่อนข้างหนักนะครับแล้วก็ เรื่องของโควิดก็ระบาดหนักเลยนะดังนั้นอาจจะไม่สะดวกที่จะไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลบ่อยๆนะครับ ดังนั้นผมแนะนำครับควรที่จะมีเครื่องวัดค่าน้ำตาลแล้วก็มีเครื่องวัดความดันที่บ้านนะครับช่วงนี้ผมว่าคุ้มเลยนะคุ้มเลยครับ แล้วก็สามารถวัดแล้วก็แจ้งค่าผมมาได้ทุกวันเลยครับแนะนำว่าวัดค่าน้ำตาลก่อนอาหารมื้อเช้าวัดความดันก็เช่นเดียวกันนะครับก่อนอาหารมื้อเช้าหรือก่อนทานยานะครับเราจะได้ทราบว่าความดันของเราเนี่ยสูงหรือไม่นะครับถ้าไม่สูงเนี่ยเราก็จะสามารถลดยาเคมีได้นั่นเองนะครับ นะ ต่อไปครับนอกจากธาตุเหล็กแล้วนะครับยังมีอะไรอีกนะในอาหารทะเลนะ ในปูพวกนี้ ก็คือสังกะสี นะครับ ธาตุสังกะสีนะมีความสำคัญอย่างมากนะครับโดยเฉพาะผู้ชายนะจริงๆผู้หญิงก็ใช่ครับก็คือเกี่ยวกับการสร้างฮอร์โมนเพศนะครับส่วนผู้ชายนะครับก็คือช่วยที่จะแก้ปัญหาเรื่องของต่อมลูกหมากโต นะครับต่อมลูกหมากอักเสบ จนโตจนการปัสสาวะติดขัด นะนั้นท่านผู้ชายเพื่อนสมาชิกท่านผู้ชายนะครับที่มีปัญหาเรื่องของการขับปัสสาวะเริ่มกระปิดกระปอยนะครับขับปัสสาวะไม่ค่อยแรงไม่ค่อยพุ่งเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเช็คแล้วเนี่ย ต่อมลูกหมากของเรามันโต นะมันบวมอันนี้นะครับอาการค่อนข้างชัดเจนเลยว่าเป็นต่อมลูกหมากโตนะมันก็จะโตบวมแล้วก็ไปขัดที่ท่อปัสสาวะของเรา นะเมื่อมันไปขัดนะท่อก็เลยตีบตันนะเวลาจะฉี่อะไรก็ฉี่ไม่ค่อยออกนะครับซึ่งการขับปัสสาวะไม่ออกทำให้ของเสียตกค้างที่กระเพาะปัสสาวะนาน นะครับแล้วถ้าเกิดโชคร้ายนะแล้วมันรุนแรงเนี่ยมันอาจจะย้อนกลับเข้าไปที่ไต แล้วก็ทำให้ไตทำงานแย่ลงนั่นเอง นะครับ นะดังนั้นสังกะสีนะครับสำคัญมากนะครับ หาได้ง่ายๆหาทานได้ง่ายๆจากอาหารทะเล นะครับจากอาหารทะเลนะ ตอนนี้พี่ๆที่ทานอาหารอยู่นะครับก็ ขอทานพร้อมๆกันไปด้วยนะครับ บางท่านก็มีทานถั่งเช่า ก่อนมื้อเย็น นะครับ หรือบางท่านก็อาจจะเลื่อนไปทานก่อนนอนนะเพราะว่าทานก่อนนอนเนี่ยก็จะช่วยให้การนอนหลับเนี่ยดีขึ้นนะครับการนอนหลับก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ ตอนนี้นอกจากอาหารทะเลก็ มี ลูกชิ้นปลาด้วยนะครับ ครับ พอพูดถึงลูกชิ้นปลานะครับ ลูกชิ้นปลาคนไข้ไตเสื่อมทานได้ไหมนะครับ ต้องอย่างนี้ก่อนต้องพูดก่อนว่าลูกชิ้นปลาเนี่ยมันก็เป็นเหมือนอาหารแปรรูปอย่างหนึ่ง นะครับแต่ว่าลูกชิ้นปลาที่ทำสดใหม่เนี่ยนะครับ มาจากร้านที่เราไว้ใจได้เนี่ย ผมว่าทานได้นะ เพราะว่ามันมีการแปรรูปก็จริงแต่มันไม่ได้ใส่สารกันเสียนะครับมันไม่ได้ใส่สารที่ไว้แช่แข็งอะไรมากมายนัก นะคงสภาพของลูกชิ้นเนี่ย สารพวกนี้ไม่ได้ใส่เยอะเพราะว่าเขาทำสดใหม่ อันเนี้ยทานได้นะครับแต่ถ้าเป็นอาหารแช่แข็งนะครับลูกชิ้น ทั่วไปที่เราไม่รู้ว่ามันผลิตมายังไงเนี่ย อันนี้ผมว่าเลี่ยงดีกว่าเพราะว่ามันค่อนข้างใส่สารเยอะครับนะใส่สารที่ทำให้ลูกชิ้นยังคงตัวไม่มีการเปลี่ยนรูป นะครับ สีสันอะไรพวกนี้นะครับมันใส่สารเคมีเข้าไปถึงแม้ว่าจะเขียนว่าไม่ได้เขียนไม่ได้ใส่สารกันเสียแต่ว่ามันใส่สารที่ คงรูปนะครับคงรูปของอาหารเอาไว้อยู่นะครับโดยเฉพาะอาหารแช่แข็ง นะครับ ซึ่งตรงนี้ พยายามเลี่ยงดีกว่านะแต่ถ้าเป็นลูกชิ้นปลาที่ไว้ใจได้ทำสดใหม่ อย่างเงี้ยโอเคผมว่ายังทานได้อยู่นะครับนะค่าไตเกิน 30% เนี่ยนะครับลูกชิ้นปลาทานได้ นะครับ แต่ถ้าเป็น เต้าหู้ปลา ถ้าเป็นเต้าหู้ปลาล่ะนะ เต้าหู้ปลาเนี่ยนะครับ ทำมาจาก เนื้อปลาก็จริงนะครับแต่ว่ามันจะใส่พวกของ ตัวที่ทำให้ฟูทำให้ ขยายตัวของเต้าหู้ครับซึ่งไอสารตัวนี้นะมันก็อาจจะส่งผล ให้ไตทำงานแย่ลงได้นะครับดังนั้น ถ้าเป็นเต้าหู้ปลาก็อาจจะเลี่ยงนะครับไปทานลูกชิ้นปลาดีกว่าลูกชิ้นปลา สดใหม่เนี่ยนะครับ เอาแบบนั้นจะดีกว่า นะฮะ ทีนี้นะครับคนที่เป็นต่อมลูกหมากโตนะครับ ผมก็เคยได้ดูแลหลายท่านอยู่นะครับก็จะเห็นว่านะถ้าเกิดว่า แก้ไม่ถูกทางเนี่ยนะครับมันจะเป็นเกี่ยวกับโรคเรื้อรัง นะครับกว่าที่จะอาการดีขึ้นนะครับถ้าเกิดใช้ยาเคมีเนี่ยค่อนข้างใช้เวลา นะเคยมีท่านหนึ่งเคยบอกว่า คุณหมออาจจะบอกว่าอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ 6-7 เดือน นะครับถึงจะดีขึ้น นะแต่นั่นแหละครับก็คือพอเรารู้สาเหตุเราทานอาหารที่ช่วยเสริม นะครับแก้โรคต่างๆเหล่านี้กินสังกะสีมากขึ้นนะครับเพิ่มการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นลดการอักเสบของต่อมลูกหมากได้ดีขึ้นเนี่ยนะ ภายใน2เดือนนะครับคุณพี่ท่านนี้ก็บอกว่าอาการดีขึ้นเยอะมากซึ่งจากที่เคยต้องคิดว่าต้อง 6-7 เดือนเนี่ยแต่2เดือนดีขึ้นแล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณมานะครับก็ยินดีครับนะก็ ผมก็ได้นำเรื่องนี้นะครับก็มาเล่าเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนสมาชิกท่านอื่นๆหลายครั้งเลยเหมือนกันเพื่อเป็นกำลังใจนะถ้าเกิดว่าเป็นโรคอะไรยังไงเนี่ยเรายังแก้ไขกันได้นะครับนะเพียงแค่ว่าเราต้องรู้วิธีนะเรารู้สาเหตุต้นตอมันก็แก้ตรงนั้นแก้ให้ตรงจุด นะครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ มีไหม ผมอาจจะไม่ได้ทานโชว์มากนักนะครับเพราะว่าปูเนี่ยผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นะทานยากนิดนึง นะครับทานยากนิดนึงเดี๋ยว เบื้องหลัง <laughs> อาจจะจัดการทีหลัง นะครับแต่ตอนนี้เนี่ย เกรงใจนะครับกลัวที่มันจะเลอะนะฮะ แต่ว่า ก็ทราบกันดีครับทุกคนน่าจะชอบอาหารทะเลแต่ว่ากลัวนะครับมีความกังวล นะฮะผมเข้าใจดีครับเพราะว่าบางทีเราไปฟังนะไปฟังคลิป YouTube ไปดูเว็บไซต์อะไรต่างๆบางทีคือเขาเขียนภาพรวมอะครับว่าไตเสื่อมแล้วก็ต้องห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามเยอะไปหมดเลยครับจนกลายเป็นว่าเราไม่กล้ากินอะไรเลยด้วยซ้ำ นะแต่มันต้องดูด้วยครับว่าไตเราเสื่อม แค่ไหนไงครับ ถูกไหมถ้าไตเราเสื่อมมากเนี่ยโอเคใช่ครับต้องระวังนู่นระวังนี่ครับไตเสื่อมขั้น5เนี่ย แทบจะกินอาหารอะไรเนี่ยลำบากมากครับ นะดังนั้นอย่าปล่อยให้ถึงขั้น5เด็ดขาดเลยนะแต่ถ้าเกิดเราไตเสื่อมขั้น3ขั้น2เองอ่ะนะการทำงานของไตยังเกิน 50% เรายังทานอาหารได้เยอะมากครับ นะถ้าคุมอาหารเกินไปเนี่ยจะกลายเป็นเราขาดสารอาหารและโรคอื่นๆตามมานะครับนอนไม่หลับนะครับระบบประสาทไม่ดีสมองชาสมองเบลอไปหมด นะครับมีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายอันนี้จะเห็นชัดเลยจะเห็นบ่อยมากนะครับเมื่อเราคุมอาหารมากเกินไปนะระบบขับถ่ายจะรวนจะแย่ไปเลยและบางท่านกินน้อยนะครับก็กลายเป็นโรคกระเพาะตามมานะครับมีโรคกรดไหลย้อนตามเข้ามาอีกนะครับก็เป็นโรคเรื้อรังก็ทุกข์ทรมานมากเลยทีเดียว นะและบางท่านนะครับเป็นเกี่ยวกับ หลอดเลือด นะครับเกี่ยวกับระบบขับถ่ายที่ลำไส้ใหญ่ นะโป่งพองกลายเป็นริดสีดวงอีก นะฮะก็ชีวิตก็ลำบากเพิ่มเข้าไปอีก นะดังนั้นเนี่ยเรื่องของการทานอาหารเป็นจุดเริ่มต้น นะครับของการ ที่ทำให้ร่างกายสุขภาพดี นะฮะ ดังนั้นควรศึกษาให้ชัดเจนครับว่าไตเสื่อมของเราระยะไหน ควรงดหรือควรทานอะไรได้บ้าง นะครับ นะ ก็เนี่ยครับผมก็จะมาพยายามมาเล่าให้ฟังมาพูดให้ฟังนะครับ เพื่อนๆสมาชิกพี่ๆสมาชิกจะได้ไม่เกิดโรคอื่นเพิ่มเติมเข้ามานะครับหลังจากที่เราพยายามฟื้นฟูไตไปแต่ ไตดีขึ้นแต่มีโรคอื่นตามมาเนี่ยมันก็ไม่โอเค นะครับ เนาะ มีคำถามอะไรไหมครับตอนนี้กี่นาทีแล้ว น่าจะโอเค เหมาะกับเวลาแล้วนะครับวันนี้ผมอาจจะมาช้านิดนึงนะครับแต่ก็ พยายามมาทุกๆวันครับนะเราจะได้มีพูดคุยสุขภาพกันต่อเนื่องแล้วก็เจอกันแล้วก็การเข้าถึงของ Facebook นะครับของเพจจะได้เข้าถึง ได้มากขึ้นนะครับหลังจากที่ผมได้ไลฟ์นะครับวันแรกวันที่2ก็มีการเข้าถึงที่มากขึ้นมากขึ้นนะเป็น 2-3 เท่าตัวซึ่งโอเคครับมันก็ถือว่าเราทำมาถูกทางแล้วดังนั้น ผมก็จะกลับมาพูดคุยกับทุกๆท่าน อย่างนี้ครับพยายามให้มาทุกๆวันเลยนะแต่อาจจะมาเลทหน่อยนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกัน นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ น่าจะเท่านี้ก่อนครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ